เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่ามือเราเป็นตัวส่งความส่งแรงไปสร้างความเร็วที่หัวไม้ครับเราจะมีลักษณะการตีเป็นแบบนี้เห็นไหมครับจะไม่ใช่เป็นการแบบอัดกดลงมาอันนี้หนึ่งอย่างเป็นเรื่องความเข้าใจจะไม่ใช่เรื่องเป็นการอัดกดลงมาหรือพยายามคอมเพรสบอลการคอมเพรสบอลครับคือคอมเพรสด้วยมุมไม่ได้คอมเพรสด้วยการอัดมันลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือเรื่องแรกต่อมาครับ ซีเนียเนี่ยที่เป็นการประจําก็คือว่าตอนลงเนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ทราซิชั่นหรือลําดับสวิงแบบทั่วไปได้หรือแบบมาตรฐานได้เพราะเนื่องจากกล้ามเนื้ออาจจะมีความยืดหยุ่นน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะฝึกเนี่ยเราต้องฝึกอีกแบบหนึ่งก่อนนะครับแล้วพอเราฝึกได้แล้วค่อยขยับเข้าไปใกล้กับค่ามาตรฐานนะครับแบบฝึกก็คือให้เรานะครับหันนะครับชิ้นลําตัวกับช่วงล่างเนี่ยไปเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ จากที่เราทําแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอ่ามันก็กลายเป็นอย่างนี้ทุบลงมาเพราะฉะนั้นให้เรารู้สึกว่าเราหันทั้งชิ้นเนี่ยครับก็คือลาตัวกับช่วงล่างเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยคืออย่างนี้หันอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยมือเนี่ยครับของเราเนี่ยให้เบาๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดสิ่งที่ผมบอกตอนแรกก็คือมือไปสร้างความเร็วทีนี้เห็นไหมเวลามือสร้างความเร็วก็เราก็สร้างแค่แถวๆนี้สร้างแค่แถวๆนี้นะ เพราะฉะนั mm ้นในช่วงระหว่างก่อนที่มันจะมาถึงตรงเนี้ยระดับเนี้ให้เราใช้ตัวกับช่วงล่างหันไปคู่กันก่อนได้เลยครับเนี่ยพอมาลงมานี้ปุ๊บก็สร้างความเร็วแบบนี้หันไปคู่กันก่อนเลยครับสร้างความเร็วแบบนี้นะครับที่หันไปคู่กันเนื่องจากซีเนี่ยจะไม่สามารถแยกหรือว่ายืดหรือผู้เล่นมือใหม่นะครับไม่สามารถแยกหรือยืดในส่วนของลําตัวแบบนี้ได้เนี่ยเราก็เลยให้เขาหันไปชิ้นเดียวกันก่อนนะครับเพื่อไส้ตรงเนี้ยมันลงมาได้ง่ายก่อนสร้างความเร็วให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยก ไอตัวที่หันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปแยกเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้เราทําไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆขยับไปทีละนิดขึ้นไปหันทั้งหมดใช่ไหมครับปล่อยมาลงมาสร้างความเร็วขึ้นไป,นห,ปนนหันทั้งหมดปล่อยมาลงมาสร้างความเร็วอยู่คําอยู่แค่เนี้ยครับแล้วเราก็ลองตีลูกหันทั้งหมดปล่อยมาลงมาสร้างความเร็ว อ่านทั้งหมดปล่อยมันลงมาสร้างความเร็วนะอย่างนี้ครับนะแค่นี้เราก็ตีโดนลูกครับแล้วก็ได้หลักการสวิงหรือแนวสวิงที่ถูกก็จะไม่เป็นการเป็นขย่มตีครับเนื่องจากแรงเราจะฟาดลงแล้วก็ชุดลำตัวไม่ย้ายครับมันจะเด้งขึ้นเด้งขึ้นแนวนี้ไม่ได้ครับนะก็ขึ้นแบบนี้ย้ายทั้งหมดปล่อยมาลงมาแล้วก็รีลีสออกไปแบบนี้ครับนทะาะนั้นผูเ้เล่นซีเนียนะถ้าฝึกอย่างนี้